สวัสดีค่ะทุกคนเนี้ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็มากันแบบหน้าสดหน้าสดมากๆแล้วก็ไม่มีคิ้วต่างๆเลยนะคะก็วันนี้เหตุผลที่มาหน้าสดเพราะว่าเราจะมาลองรองพื้นตัวใหม่กันนะคะซึ่งเป็นรองพื้นตัวนี้เลยนะคะจากแบรนด์ jovina cosmetics นะคะเป็นรุ่นใหม่ของพี่แก้มกี้เขานะคะชื่อรุ่นว่า jovina Airy Foundation Sheer Finish for All Skin Type นะคะก็คือสามารถใช้กับได้กับทุกสภาพผิวเลยก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะว่าน้องเขาเป็นยังไงซึ่งอันเนี้ยแพทก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะคือยังอยู่ในห่ออยู่ในกล่องพลาสติกอยู่เลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดแล้วก็ลองให้ทุกคนดูกันนะคะลองไปพร้อมๆกันแล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูกันในระหว่างวันด้วยนะคะเป็นการทดสอบว่าเออมันติดทนไหมคุมมันไหมนะคะก็เดี๋ยวมาแกะก่อนนะนี่คือแบบว่า very real มากๆเลยคือยังอยู่ในห่ออยู่เลยนะคะสำหรับสีที่แพทซื้อมาจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วแพทลังเลมากระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเพราะว่าเบอร์หนึ่งมันดูแอบขาวไปนิดนึงแต่ว่าเบอร์สองมันก็ดูแบบว่าเหมือนจะเข้มไปหน่อยนะคะก็เลยได้เบอร์หนึ่งมาแทนนะซึ่งทุกคนคือ packaging สวยมากคืออันนี้แพทได้มาเป็นไซส์เล็กนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีจำหน่ายทั้งสองไซส์นะคะก็คือมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะไซส์เล็กราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะคะแต่ไซส์ใหญ่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทมั้งก็อันนี้ได้ไซส์เล็กมานะคะซื้อมาลองก่อนถ้าเกิดว่าแบบชอบยังไงเดี๋ยวน่าจะไปซื้อไซส์ใหญ่เพิ่มนะก็ขวดน่ารักมากทุกคนคือมันเป็นแบบความดูเลอค่าต่างๆอ่ะเออแต่ว่าเป็นรอยนิ้วง่ายนิดนึงนะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะซึ่งไซส์เล็กเนี่ยเขาอยู่ที่สิบห้ากรัมด้วยกันนะคะสำหรับการลงรองพื้นของแพทโดยปกติแพทจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะก็จะใช้เป็นน้องจิ๋วอันนี้เลยนะคะในการลงนะก็เดี๋ยวมาบีบออกมาดูกันนะคือทุกคนโอ้ยเปิดออกมาข้างในก็คือสวยมากคือแบบแพ็กเกจชนะเลิศแล้วอะ น้อง ออกมาสิลูกนิ้วจะหักแล้วเนี่ย พี่แก้มค่ะรองพื้นพี่มันไม่ออกค่ะ มาแล้ว นะคะทุกคนบีบออกมาเราก็จะได้ประมาณนี้สีดูโอเคนะเฮ้ยดูแบบไม่ขาวเกินไปเดี๋ยวเรามาลองแต้มน้องที่หน้าเลยนะคะเฮ้ยคือเนื้อแบบ เนื้อนวลละมุนเนื้อนุ่มมากคือเนื้อเนื้อดีมากเดี๋ยวลองแต้มดูนะ รองพื้นเขามีความแบบโทนเหลืองมากคือแบบเหมาะสำหรับผิวสาวเอเชียนะคะก็คือไม่ติ่งชมพูทาแล้วไม่เทาเลยนะเดี๋ยวใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ ทุกคนคือเกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยง่ายมากแล้วคือหน้าเนียนมากตอนเนี้ย คือมันเหมือนแบบเป็นหนึ่งเดียวกับผิวไปแล้วอะ เฮ้ยสุดยอดอะ เฮ้ยเอาดีนี่เป็นรองพื้นที่แบบ ประทับใจ first impression ตั้งแต่เคยใช้มาเป็นเวลายาวนานเลยนะเนี่ย คือมันเหมือนแบบมันกลายเป็นหนึ่งเดียวกับผิวไปเลยอะทุกคนเหมือนไม่ได้ทา ทุกคนให้ดูผิวกันใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็คือแพทเป็นรอยสิวเป็นสิวอยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ทาไปน้อยมากนะ อย่างที่ทุกคนเห็นแพทบีบอกมาคือค่อนข้างน้อยเลยแหละ คือทาไปแล้วแบบรอยสิวจางอะคือหน้าเนียนมากอะตอนเนี้ย คือแบบเฮ้ยสุดอะเนี่ยแล้วแบบถ้าดูไกลๆคือดูเหมือนไม่ได้ทาเลยป้าคือมันดูเหมือนแบบเป็นผิวจริงๆอะคือปังมากทุกคนปังไม่ไหว เดี๋ยววันนี้แพทจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ใช้รองพื้นตัวนี้นะคะ บิวพวกใต้ตารอยสิวเอานะ จะได้แบบเป็นการ test รองพื้นเดี่ยวๆไปเลยนะ เดี๋ยวขอปั๊มออกมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับบิวพวกใต้ตาแล้วก็รอยต่างๆเนาะ นี่นะคะบีบออกมาอีกเท่านี้เองนะคะ น้อยมาก เอาดีๆทุกคนคือปังมาก คือเนี่ยจะซูมให้ดูอย่างแบบสุดๆเลยนะ เห็นไหมว่าผิวมันแบบ ผิวมันดีมากอะคือตอนแรกแพทก็ expect ค่อนข้างสูงนะสำหรับตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ เพราะเห็นพี่แก้มกี้เขาก็แบบโฆษณาเยอะใช่ไหมแล้วก็แบบคิดว่ามันคงต้องดีแหละ แต่แต่อันนี้คือแบบคือดีมากอะคือไม่เคยใช้รองพื้นอันไหนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์เราขนาดเนี้ย คือเราอะเป็นคนหน้ามันมากใช่ไหมเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยรองพื้นที่ใช้อะมันจะต้องแบบ ไม่มันอะไม่ทิ้งความมันเอาไว้ คือรองพื้นก่อนอันนี้ที่ชอบใช้อะมันก็มันก็โอเคปกปิดดีไม่ค่อยหนา แต่ว่ามันยังรู้สึกว่าแบบมีความ greasy นิดหน่อย แต่สำหรับตัวนี้คือแบบทุกคนคือเนี่ย คือถ้าคนหน้าแห้งคือไม่ต้องเซ็ตแป้ง คือมันแบบหายไปกับผิวเลย ไม่ได้รู้สึกเหนียว ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าคือด้วยความที่เราเป็นคนหน้ามันเดี๋ยวขอเซ็ตแป้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เซ็ตก็น่าจะมันอยู่นะ เพราะว่าขนาดแบบเซ็ตแป้งทุกวันก็ยังหน้ามันเลย เดี๋ยวมาดูทดสอบกันในระหว่างวันก็แล้วกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าโดยรวมตอนนี้คือชอบมากๆแพทขอเซ็ตแป้งฝุ่นนิดนึงนะคะ นี้ใช้เป็นของ Milk Skin ตัวเก่าตัวเดิมเนาะ เซ็ตไปนิดนึงให้มันแบบ matte นิดนึงนะคะ คือจริงๆมัน matte อยู่แล้วแหละ แต่ว่าแพทกลัวหน้ามันระหว่างวันนี้ skin เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือทุกคนมันดีมาก คือแบบอยากจะร้องไห้ ไม่เคยคิดว่าจะมีรองพื้นที่แบบ ปัวปังขนาดนี้ คือจริงๆบอกเลยว่าตั้งแต่เข้าวงการ beauty blogger มาแต่งหน้ามาตั้งแต่แบบเด็กๆอะ่ะ คือไม่เคยเจอรองพื้นที่ใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า มันทำมาสำหรับฉันขนาดเนี้ย เออ เริ่มจะอวยเยอะแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่าดีจริง แต่ว่าเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดู finish look กันนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ finish look ที่แพทได้ไปแต่งมานะคะ ก็จะเป็นโทนแบบว่า ส้มๆนิดๆนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้แพทมี plan ว่าจะต้องไปถ่าย review ที่คาเฟ่นะคะเป็นถ่าย review น้ำอะไรสักอย่างแล้วก็มีทำนู่นนี่นั่นทั้งวันนะคะก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะว่าในระหว่างวันนี้รองพื้นของเราจะดีไหมนะคะน่าจะมันหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะก็คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าคลิปนี้เนี่ยแพททำแบบ no sponsor นะคือซื้อมาเองแล้วก็ตั้งใจมา review ให้ทุกคนดูเองเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะในระหว่างวันว่าลุคของเราจะเป็นยังไงนะคะรองพื้นของเราเนี่ยจะรอดตลอดทั้งวันหรือเปล่านะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนคะเมื่อกี้แพทก็ลืมบอกไปนะว่าเราแต่งหน้าเสร็จตอนกี่โมงนะคะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสิบนะคะแต่งเสร็จน่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยแหละเที่ยงตรงนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าระหว่างวันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหลทุกคนมาอัปเดตหน้ากันนิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็นเวลาสามโมงยี่สิบแล้วนะคะผ่านมาประมาณสามชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะซึ่งหน้าของเราก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะอันนี้คือแพทซับหน้าไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะเนื่องจากว่าร้อนมากวันนี้คือจะบอกเลยว่าวันนี้เป็นการทดสอบที่โหดเหี้ยมมากเพราะว่าทั้งฝนตกแล้วก็อากาศชื้นนะเวลาที่อากาศชื้นคือหน้าเราก็จะแบบว่าเมือกได้ง่ายใช่ไหมแล้วอันนี้ก็คือร้อนต่างๆคือแพทก็ไปถ่ายงานที่คาเฟ่มานะคะแล้วมันก็แบบก็คือมันก็แบบร้อนแล้วก็แบบไปทำงาน outdoor นิดหน่อยด้วยนะคะก็คือตอนนี้ก็กลับมาจากทำงานต่างๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะหน้าก็คือยังมีความแบบว่าพองๆอยู่แต่ว่ามีอย่างนึงที่แพทรู้สึกก็คือแพทแอบรู้สึกว่ามัน drop นิดนึงอะแบบประมาณไม่ถึงครึ่งเฉดอะแบบประมาณเออประมาณครึ่งเฉดก็ได้อะมัน drop นิดๆนะคะจากที่เราทาตอนแรกแต่ก็ไม่ได้ถือว่าหน้าหมองถือว่ากำลังแบบโอเคไม่แย่จนเกินไปแต่ว่าคือก็รู้สึกแอบรู้สึกว่ามัน drop นิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายถือว่าโดยรวมก็ยังดีอยู่นะคะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันอีกทีตอนประมาณห้าโมงแล้วกันเนาะว่าหน้ายังเป็นยังไงอยู่บ้างนะแล้วก็มาอัปเดตให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเก้านาทีไม่รู้เห็นไหม แสงหน้าจอน่าจะสว่างเกินก็คือห้าโมงเก้านาทีนะคะก็เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวเย็นข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีน่าจะประมาณ สองสาม ทุ่มเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะจากที่อัปเดตครั้งก่อนหน้านี้นะคะก็อยู่แบบห้องปกติไม่ได้เปิดแอร์เลยก็มีมันขึ้นนิดหน่อยนะคะแต่ก็ยังไม่เมือกนะถือว่ายังโอเค
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็จะมาอัปเดตหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปอาบน้ำแล้วนะคะนี่ก็เพิ่งกลับมาจากไปกินข้าวข้างนอกเนาะก็ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มเจ็ดนาทีนะคะก็คือประมาณแปดชั่วโมงหลังจากที่เราได้แต่งหน้าไปนะก็มีความมันอยู่บ้างนะคะนิดหน่อยก็โดยรวมเรื่องคุมมันแพทว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะเทียบเท่ากับแบบพวกรองพื้นคุมมันอื่นๆเท่าเท่าที่แพทเคยใช้มานะคะไม่ได้แบบว้าวกว่าหรือว่าแย่กว่านะก็คือ กลางๆนะคะถือว่าแบบว่าไม่ได้คุมมากแต่ก็ไม่ได้เมือกนะถือว่าโอเคนะคะแล้วผิวก็ยังดูแบบไม่เยิ้มดูก็ยังดูแบบเป็นผิวปกติอยู่นะคะถือว่าใช้ได้เลยนะแต่ว่าปากซิดอะไรอย่างอื่นเริ่มหลุดแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตครั้งสุดท้ายหวังว่าทุกคนจะชอบ review นะคะแล้วก็การทดสอบรองพื้นของแพทในวันนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะแล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ